สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำชุดดอกทิวลิปกันนะคะกับตุ๊กตาหน้าเล็กนะคะ เริ่มต้นค่ะเราก็จะทำ magic ring ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก X ค่ะจำนวน หก X นะคะ เข็มที่ใช้ถักนะคะเพื่อนๆสามารถใช้เข็มที่ตัวเองถนัดได้เลยนะคะแต่ว่าตอนถักหน้านะคะกับตอนถักชุดให้เป็นเข็มเบอร์เดียวกันนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะแถวที่หนึ่งเริ่มต้นแถวที่สองด้วยโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก V นะคะจำนวนทั้งหมดหกหลักค่ะ ต่อไปนะคะแถวที่สามนะคะเราก็จะถักโซ่หนึ่งค่ะแล้วเรานะคะก็จะถัก X ค่ะแถวนี้นะคะจะถักจำนวนสิบสองหลักนะคะ แถวที่สามถึงแถวที่แปดนะคะเราจะถัก X สิบสองหลักนะคะ เพื่อนๆสามารถหยุดไว้ก่อนตรงนี้ก็ได้นะคะเราไปถักให้ครบจนถึงแถวที่แปดนะคะ ตรงนี้นะคะแถวที่แปดแล้วนะคะ ก่อนปิดงานนะคะเราก็จะเปลี่ยนสีนะคะให้เราจิ้มลงไปแบบนี้ค่ะแล้วค้างไว้นะคะนิดาจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะดึงกลับเข้ามาค่ะ พอดึงกลับเข้ามาแล้วนะคะก็ดึงใหม่นะคะให้มันแน่นนิดนึงนะคะจากนั้นค่ะถักโซ่หนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะเราก็ถัก X นะคะอีกจำนวนสิบสองหลักเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าแถวเนี้ยแค่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเท่านั้นเองนะ จบแถวที่เก้าเริ่มแถวที่สิบนะคะ ด้วยโซ่หนึ่ง แถวนี้นะคะเราจะถัก เอ็กซ์ วี นะคะ สลับกันนะคะจำนวนทั้งหมดหกครั้งค่ะ จนจบแถวเลยนะคะจบแถวที่สิบแล้วนะคะ เราก็เริ่มแถวที่สิบเอ็ดกันเลยค่ะแถวที่สิบเอ็ดเริ่มต้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นถัก X V X นะคะ สลับกันค่ะ จำนวนทั้งหมดหกชุดนะคะ ถักแบบนี้จนจบแถวเลยค่ะจบแถวที่สิบเอ็ด เริ่มต้นแถวที่สิบสอง ด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะเราจะถัก X นะคะจำนวนสามหลักค่ะ พอได้ X สามหลักนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะถัก V นะคะ นับเป็นหนึ่งชุดค่ะ เราจะถัก X สามหลักแล้วก็ V นะคะจำนวนทั้งหมดหกชุดค่ะ จนจบแถวนี้เลยนะคะต่อไปเริ่มถักแถวที่สิบสามค่ะ ด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แถวนี้ค่ะเราจะถัก X นะคะจำนวนทั้งหมดสามสิบหลักนะคะ เพื่อนๆสามารถกดหยุดไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะแถวที่สิบสามถึงแถวที่สิบห้านะคะ ใช้แพทเทิร์นเดียวกันค่ะ คือ X จำนวนทั้งหมดสามสิบหลักค่ะ ไปนะคะ เรามาเริ่มต้นแถวที่สิบหกด้วยโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ค่อยๆนะคะพลิก งานนะคะกลับมาทางนี้ค่ะหมุนนะคะแล้วถักย้อนกลับนะคะเราก็ถัก X นะคะลงไปตรงนี้เลยนะตรงหลักเดียวกับที่เราปิดงานนะคะจากนั้นค่ะเราถัก X ค่ะจำนวนทั้งหมดยี่สิบสองหลักนะคะ จบแถวที่สิบหกนะคะได้ ยี่สิบสอง x แล้วนะคะจากนั้นถักโซ่หนึ่งค่ะพลิกกลับนะคะถักย้อนกลับมานะคะเป็นแถวที่สิบเจ็ดนะคะ จบแถวที่สิบเจ็ดนะคะเราเริ่มต้นแถวที่สิบแปดนะคะด้วยโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะพลิกงานกลับมานะคะเราก็ถัก X นะคะยี่สิบสองหลักเหมือนเดิมค่ะ จบแถวที่สิบแปดนะคะเริ่มต้นแถวที่สิบเก้าค่ะถักโซ่หนึ่งพลิกงานกลับนะคะแล้วก็ถัก X ค่ะจำนวนยี่สิบสองหลักนะคะ จบแถวที่สิบเก้านะคะเริ่มต้นแถวที่ยี่สิบด้วยโซ่หนึ่งค่ะ พลิกงานกลับนะคะแล้วก็ถัก X ค่ะกลับมา ยี่สิบสอง x นะคะ แถวที่ยี่สิบนะคะพอเราได้ x ยี่สิบสองหลักแล้วนะคะต่อไปค่ะให้เราถักโซ่นะคะแปดโซ่ค่ะ พอเราได้แปดโซ่นะคะจากนั้นเราก็ปิดงานลงตรงระหว่างโซ่หนึ่งและ x ตัวแรกนะคะของแถวค่ะ เรานะคะเริ่มต้นแถวที่ยี่สิบเอ็ดด้วยโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็พลิกกลับมาให้เป็นหน้าแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเราก็ถัก x นะคะตัวแรกลงบนโซ่นะคะที่เราทำไว้นะ อันนี้นะคะ x ตัวที่หนึ่งนะคะ สองค่ะ สาม สี่นะคะ อันนี้ห้า หกค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ ต่อไปนะคะ ถัก X อีก ยี่สิบสอง หลักนะคะ ให้ครบนะคะ ทั้งแถวเลย มันก็จะได้รวมกันทั้งหมด สามสิบ X พอดีนะคะ ก็จบแถวนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ แถวที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราเริ่มต้นแถวที่ ยี่สิบสอง ค่ะ ด้วยโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ถัก X นะคะ อีกจำนวน สามสิบ หลักนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ โซ่หนึ่งและ X สามสิบ หลักนะคะ จนถึงแถวที่ ยี่สิบเจ็ด เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถกดหยุดคลิปไว้ได้นะคะ แล้วก็ไปถักต่อไปนะคะ ให้เสร็จกันเลยค่ะพอเราถักครบถึงแถวที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เราก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็ตัดไหมได้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็เย็บค่ะ เก็บปลายไหมนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะจากนั้นนะคะเราก็ใส่ใยสังเคราะห์ค่ะ เข้าไปตรงก้านดอกนะคะต่อไปค่ะ เราก็ใช้หน้าตุ๊กตาตัวเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ตรงดอกนะคะ แบบนี้ จากนั้นค่ะ เราก็จะเย็บนะคะ ทางด้านบนนะคะ ให้มันเป็นสี่แฉกนะคะค่ะ เราก็เริ่มเย็บนะคะ ตรงกลางก่อนนะคะ ทางจุดด้านหน้าแบบนี้นะคะ เย็บให้มันมาติดกันค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีของนิดาหรือว่าสามารถใช้วิธีของตัวเองก็ได้นะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็เย็บนะคะ ให้แน่นนิดนึงนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเนาะ จากนั้นค่ะเราก็เย็บมาทางด้านข้างนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ให้มันมาชิดกันตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เย็บนะคะ ด้านบนแบบนี้ค่ะ ให้มันดึงรั้งเข้ามาให้มันชิดกันนะคะ มันก็จะกลายเป็นแฉกค่ะ แบบนี้นะ ต่อไปนะคะ เราก็ค่อยๆเย็บตามแฉกนะคะ ให้มันมาชิดกันนะคะ มันก็จะดูเป็นทรงมากกว่าเดิมค่ะ เย็บทั้งสี่มุมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เก็บซ่อนปลายไหมนะคะ ลงไปในตัวดอกค่ะ ตัดไหมได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับตัวดอกนะ เดี๋ยวเราไปทำใบกันเลยค่ะ เริ่มต้นทำใบนะคะ ก็เหมือนเริ่มต้นทำก้านนะคะ ก็คือเราทำเมจิกริงจากนั้นนะคะ เราก็จะถัก X ค่ะจำนวนหกหลักนะคะ แถวที่สองนะคะ เราก็จะถักโซ่หนึ่งแล้วเราก็จะถัก V นะคะจำนวนหกหลักค่ะ แถวที่สองนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็ปิดงานได้เลยนะคะ เริ่มต้นแถวที่สามนะคะ กับแถวที่สี่นะคะ เราจะถักเหมือนกันโดยถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถัก X นะคะจำนวนสิบสองหลักค่ะ สามารถกดหยุดไว้ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เราก็ถักแถวที่สามและแถวที่สี่ให้เสร็จค่ะ จบแถวที่สี่แล้วนะคะ เราเริ่มต้นแถวที่ห้าค่ะ ด้วยโซ่หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราก็ถัก A ค่ะ เราจะถัก A นะคะจำนวนหกตัวนะคะ A ก็คือรวบสองหลักเข้าด้วยกันค่ะ จบแถวที่ห้านะคะ ค้างไว้ก่อนนะคะ ก่อนเราจะปิดงาน เราใส่ใยสังเคราะห์นะคะ เข้าไปในนี้ค่ะ พอเราใส่ใยสังเคราะห์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดงานค่ะ แถวที่ห้านะคะ เดี๋ยวเราค่ะมาเริ่มถักแถวที่หกกันเลยนะคะ ด้วยโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X ค่ะจำนวนหกหลักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดงานได้เลยค่ะ ดึงไหมนะคะ เราก็ตัดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เย็บค่ะ ให้ทั้งสองฝั่งนะคะ มันชิดกันนะ พอเราเย็บใบเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็นำมาเย็บเข้ากับตัวดอกนะคะ วิธีเย็บก็คือใช้เข็มนะคะ แทงขึ้นนะคะ เป็นแนวตั้งนะ แล้วก็เย็บค่ะ ให้ใบติดกับตัวดอกนั่นเองนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชุดตุ๊กตาดอกทิวลิปออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มันน่ารักมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ นี่ค่ะของนิดาทำไว้สองอันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย